ทุกคนนี่อีกคลิปหนึ่งดีไหม แหมมีโอกาสมาร้านปังๆดังๆแซ่บๆทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเปิดกันไม่หยุดไม่หย่อนคือเปิดเหมือนกับเป็นเซเว่นเลยทุกคนกะเพรากะด้งนะฮะสะพานขัวเหล็กทุกคนข้ามไปช้างคลานไนท์บาซ่าได้ กะเพรากะด้งจะอยู่มุมตรงนี้ฮะมาจากสะพานนวรัตน์ได้เลยทุกคน โอ้ยตื่นเต้นมากแบบถ่ายคลิปไม่หยุดถ่ายคลิปรัวๆๆเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนลูกค้ามาได้ทั้งวันไม่ต้องรีบร้อนฮะ ก็มากันกระจายกันใครจะมาตีหนึ่งตีสองดึกดื่นเที่ยงคืนอุ้ยรถสวยจังเลยทุกคนจ๋านี่ฮะ รถสีน้ำเงินแบบนี้ไปถึงลำพูนจริงๆจังๆทุกคนจ๋าวิ่งกันจนถึงค่ำเลยนะฮะไปลำพูนอยู่แค่เอื้อมแค่ปากซอยสามสิบบาทสามสิบกิโลถึงไปสักการะพระธาตุหริภุญชัยนะฮะข้ามไปสะพานขัวเหล็กตรงนี้ก็ไปเข้าเมืองไนท์บาซ่าข้ามสะพานนวรัตน์ก็เจอวัดอุปคุตแล้วก็ไนท์บาซ่าไปอาย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะไปท่าแพ เลี้ยวขวาตรงข้างหน้าเป็นไฟแดงก็ไปสถานีรถไฟได้บรรยากาศอากาศดีมากแม่น้ำปิงอยู่ข้างหน้ากินเสร็จก็มาเดินย่อยแต่ระวังรถนะจ๊ะรถตรงนี้จะวิ่งตลอดตลอดเพราะว่าตรงนี้ต้อนรับ ทุกคนนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงจะมีไรดงไรเดอร์เข้าออกนะฮะเพียบเพียบเพียบอย่างนี้กันเลยทีเดียวเชียวอย่าหาว่าเวอร์นะฮะทุกคนคือไม่ได้อวยนะแต่ชอบร้านนี้มากเพราะว่าติดใจมาตั้งแต่ไปกินที่สาขาที่สวนดอกทุกคนก็มีสามสาขาจ้าแต่นี่คือครั้งแรกของโลกจริงๆนะฮะที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับกะเพรานะฮะและเป็นกระด้งด้วยค่ะทุกคนแล้วก็เลือกไซส์เซยได้เลยขนาด S M L เอ็กซ์ แอล ใครกินขนาดกระด้งได้หมดภายในครึ่งชั่วโมงนี้ฟรีไปเลยทุกคนจ้า เนี่ย บรรยากาศกันเองมากเหมือนอยู่บ้านนะฮะทุกคนจ๋าไม่มีใครมานั่งมองเราจะกินขนาดไหนก็กินกันเข้าไปฮะทุกคนจ๋าน้ำเดิมบริการฟรีตรงนี้เลยน้ำสมุนไพรก็มียำเยิมเมนูยำก็มีคั่วกลิ้งเมนูแบบแนวกระด้งโทษจ้ะ กะเพราอร่อยแซ่บจนต้องลงคอเลยฮะทุกคน นี่ฮะ เป็นกะเพราแบบแนวคั่วกลิ้งก็มีแบบเป็นแบบแนวผัดผงกะหรี่ก็มีกะเพรามั่วก็มีกะเพราเป็นแนวไก่กระเทียมก็มีครับทุกคน นี่ฮะน้องๆที่น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสฮะไม่หยิ่งเลยทุกคนร้านนี้จะไม่มีความหยิ่งดูจากหน้าตาคนยิ่งเป็นบรรยากาศแบบเหนือเหนือเวลาเราโทรไปไหนสังเกตไหมเวลาเขารับสายว่าดีเจ้าเจ้าคือคำว่าเจ้าเนี่ยพูดเหนือนี่โมโหทุนโอ้ชนะใจชาวโลกเลยฮะเจ้าเจ้ากะเพรากะด้งบ้านฉันเจ้าอยู่ตรงนี้นะเจ้าถนนเชียงใหม่ลำพูนเจ้าเนี่ยไปตรงนี้ไปลำพูนแค่เอื้อมจริงๆทุกคนจ๋าอุ้ยมีดอกนี้ด้วยเหรอ ดอกหัวใจทุกคนจ๋าอันนี้เป็นลิ้นสาลิกานะฮะเป็นนางกวักชั้นดีให้กับร้านด้วยค่ะร้านนี้ก็คุณภาพจริงทุกคนแต่ใครจะไปสาขาสวนดอกก็ไปได้นะจากตรงนี้ก็ไม่ได้ว่าไกลมากก็ขับรถไปหรือเดินไปก็ไกลหน่อยเท่านั้นเองทุกคนโอเคไหม โอ้ยทุกคนดูสิ นี่ต้มจืดก็อร่อยมากทุกสิ่งอย่างอร่อยจริงๆคุณภาพจริงๆทุกคน ทุกคนอย่าหาว่าอย่างงูอย่างนี้กินน้ำพริกอ่องเราจะกินกับข้าวเหนียวได้ใช่ไหม น้ำพริกอ่องของเหนือแต่แต่ลำแต่แต่ทุกคนแต่เราขอเป็นข้าวสวยอย่างทุกคนจ๋า วันนี้ขอรบกวนกระเพาะฮะเพราะมาทั้งทีแซ่บฮะ กินร้านที่มีคุณภาพอาหารเมนูแซ่บๆเลิศเลอแบบเนี้ยก็ต้องกินให้ครบเหนือแท้ๆกะเพราแท้ๆทุกคนจ๋า อ่ะป้อน อืม อืมอร่อยมาก อืม บางคนชอบกินกับแคบหมูใช่ไหม อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมาก สุดยอด อืม ไม่ใช่ช้อนกลางนะจ๊ะ อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะกินไปถ่ายไปทุกคนจ๋า ของเราสดๆค่ะ สดๆค่ะ สดๆบดไม่ต้อง อืม อ่ะทุกคนมาดูเมนูกันบ้าง เลือกได้ตามต้องการขนาดทุกคน มีขนาด เอ็กซ์ แอล ใหญ่สุดตัว เอส เอ็ม แอล ทุกคน นะฮะเมนูกระกระด้งก็จะเป็นแบบทั้งคั่วกลิ้งกระด้งนะฮะผัดแกงผักแกงโหระพากะเพรา กระชงกระเทียมเห็นไหมจะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน ส่วนผสมเราก็เลือกสิจ๊ะ เลือกไซส์ เลือกขนาด จะเอาแบบหมูนุ่มไก่กรอบเบคอนหมูกรอบมีหมดเลยกุ้งเกิ้งทุกคนจ๋า นะ อืม เครื่องเคียงก็มีไข่ดงไข่ดาวได้เลยทุกคน นะไข่ดงไข่ดาวไข่เจียวไข่ไข่เจียวหมูสับเต้าหู้ไข่ทอดมีหมดเลยทุกคนตามนี้เลยนะ นะฮะจะไปใช้หน่อไม้หรือจะใช้ถั่วฝักยาววุ้นเส้นเห็ดเข็มทองกับกะเพราผสมกับแล้วแต่ตามนี้เลยเห็นไหมฮะ แต่ใครมาวันเกิดทานฟรีนะครับ เลิศไหม ขนาด เอ็กซ์ แอล ใหญ่สุดกินภายในสามสิบนาทีก็กินฟรีถ้าคนเดียวหมดนะครับ อุ้ยโปรโมชั่นแบบอลังการงานสร้างมากๆทุกคนครับ ข้าวเปล่าน้ำเติมฟรีค่ะ เมนูมังสวิรัติก็มานะจ๊ะเส้นกลางเส้นใหญ่ นะฮะก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวคั่วกลิ้งมังสวิรัติก็มีจ้ะทุกคนอู้ยรสเลอ ของกินเล่นก็มีค่ะเกี๊ยวกรอบเห็นไหมฮะ หมูยงหมูยอจ้ะทุกคนจ้ะยำหมูยอสารพัดลวกจิ้มก็มีนะจ๊ะหมูยอทอดน้ำพริกกากหมูสารพัดสารเพยำก็มาจ้ะ ยำวุ้นเส้นทะเลยำไส้กรอกเบคอนมีหมดน้ำพริกก็น้ำพริกอ่องน้ำพริกหมูสับน้ำพริกปลากระป๋องต้มจืดจะเอาแบบต้มจืดไข่น้ำหรือเต้าหู้ไข่ก็ได้ทุกคนดูสิ นี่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  เมนูพิเศษก็มานะจ๊ะผัดกะเพราเรือนจงเรือนจำก็มาจากทุกคนจ๋าเป็นผัดกะเพราคลุกข้าว อืม อุ๊ยเมนูอลังการช่างคิดช่างสร้างช่างสรรค์ทุกคน ผัดคะน้าน้ำมันหอยราดข้าวก็มีข้าวผงข้าวผัดผงกะหรี่ก็มาก๋วยเตี๋ยวคั่วก็มีโอ้เยอะมากทุกคน สุดยอดขนมหวานก็มีนะนี่ฮะลูกตาลลอยแก้วสละลอยแก้ว แล้วก็น้ำสมุนไพรจ้ะทุกคนจ๋า เห็นไหมไรดงไรเดอร์ลูกค้าเข้าตลอดทุกคนจ้า รถรถสวยจังเลย โอ้รถสวยบรรยากาศแม่น้ำปิงเห็นไหมทานเสร็จก็เดินย่องเดินย่อยชมวิวดูสะพานนวรัตน์ นะฮะ แล้วก็สะพานขัวเหล็กเนี่ยนะทุกคนจะดูไม่รู้จักใช่ไหมบางทีมาเชียงใหม่จะไม่รู้หรอกว่าสะพานขัวเหล็กอยู่ตรงไหน อยู่ตรงใกล้ๆกับ กะเพรากระด้งบ้านฉันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรงนี้จะเป็นสะพานนวรัตน์เลี้ยวขวาไปสถานีรถไฟได้เลี้ยวซ้ายไปตลาด ไนท์บาซ่าแล้วก็วัดอุปคุตใกล้ๆเลยทุกคนจ๋าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆจังๆนะฮะครั้งแรกในโลกมนุษย์จ้ะทุกคนจ๋า